Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ตลาดค่อนข้างที่จะแดงนะครับไงว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า มีข่าวดีออกมาก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่มีการคาดการณ์ว่าเดือนหน้านะครับเฟดเนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อมีความเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็คาดการณ์ว่าเฟดนะก็จำเป็นจะต้อง action ในการลดอัตราดอกเบี้ยแหละดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีเกิดมาในเดือนหน้านะครับแต่ว่าเรื่องนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่รู้แต่ว่ามีข่าวดีรออยู่เดือนหน้าถ้าเกิดว่าเราจะคิดแบบเก่าๆแบบนั้นถูกไหมครับแล้วแล้วทำไมตอนนี้มันแดงนะครับมันก็ธรรมดาครับกว่าจะถึงเดือนหน้าอีกตั้งหลายวันตลาดคริปโตมันจะมีความแดงก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่มันผิดแปลกอะไรใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญเลยคือว่าจังหวะที่มันแดงแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้หรือเปล่านะครับมีการซื้อมีการเก็บเข้ามาบ้างหรือไม่สำหรับเหรียญหลายๆตัวนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยมองเอาไว้นะครับได้จังหวะแล้วหรือเปล่าก็ต้องดูกราฟกันให้ดีนะครับเพราะว่าลงมานี่ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ แล้วก็ถือว่าทรงยังไม่ได้ไปขนาดนั้นนะครับสำหรับหุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin ETF แล้วก็ Ethereum ETF เนาะก็มีการติดลบลงมาสัก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า กว่าๆประมาณนี้นะครับพี่ใหญ่เมกะเซเลอร์เช่นกันนะก็ภาวนาเอาไว้ครับว่านะครับขอให้มันลงแค่นี้นะครับก็เป็นการลดความร้อนแรงเนาะเข้าสู่ในส่วนของตัวสัปดาห์ที่จะเป็นสัปดาห์ที่สอง สามอะไรประมาณนี้นะมันจะมีความแดงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเขียวๆช่วงปลายเดือนเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีความแดงช่วงต้นๆแบบนี้นะครับอาจจะมีความเขียวช่วงสิบห้าก็ได้เพราะว่ามันอาจจะสลับกันบ้างนิดหน่อยในบางครั้งเพราะเราก็ไม่ได้แบบมีความแม่นขนาดนั้นใช่ไหมบางเดือนเนี่ยที่มันเขียวตอนต้นเดือนนะครับก็จะไปแดงตอนกลางเดือนบางทีนะครับแดงตอนต้นเดือนก็ไปเขียวช่วงกลางเดือนก็มีเหมือนกันแล้วก็ขอพาแวะมาดูที่ Luna Classic นะครับสำหรับการโหวตในส่วนตัว MM สองจุดศูนย์ นะครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นตามหน้าจอไปแล้วนะครับก็มี yes นะครับ ห้าสิบจุดสามสอง นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนะครับไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คือ ยี่สิบจุดสองสี่ นะครับแต่ว่า Allnode เนี่ยเขาก็ได้มีการงดออกเสียงเรื่องนี้ไปนะครับก็เพื่อนๆคงสามารถเห็นนะครับว่าคะแนนออกมาแบบไหนนะครับอันนี้คือไม่ได้กินขาดเนาะคือค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่เดี๋ยวน่าจะมีแผนงานออกมาให้เราได้เห็นนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนาะแต่ตัวที่กินขาดเลยก็คือการอัปเกรดนะครับก็คือ เก้าสิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับโนเนี่ยเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอ่ะก็นะครับให้เขาดำเนินต่อไปเนาะ แล้วก็ไปที่ข่าวดีในโลกของคริปโตนะครับถือว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะครับที่จะทำให้วาฬตัวใหญ่ธนาคารนะครับกองทุนต่างๆรวมถึงอนาคตของ Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะไปได้ไกลแบบก้าวกระโดดเราอาจจะได้เห็นหลักล้านอะไรแบบนี้ถูกไหมครับก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญในแนวโน้มระยะยาวนะครับก็คือว่าเดิมทีนะครับธนาคารที่มันอยู่ในอเมริกาเนี่ยขอเอาคลิปเอ่อขอเอาบทความของพี่ตีซีซีมาพูดนะที่เขาได้รีทวิตเรื่องของข่าวที่ออกมาจากอเมริกาเกี่ยวกับตัว ธนาคารนะที่ให้บริการด้านคริปโตอะไรแบบนี้นะซึ่งนะครับในส่วนของตัวเงิน fiat เนี่ยมันก็มีการให้บริการผ่านธนาคารอะไรอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะแต่ว่าคริปโตเนี่ยมันยังไม่ได้มีเปิดช่องให้ขนาดนั้นนะครับในระดับที่แบบธนาคารจะลงมาเล่นหรือว่าระดับนานาชาติเนาะทีนี้ครับในส่วนของตัวธนาคารเนี่ยอาจจะต้องมีการเผชิญกับค่าปรับที่ค่อนข้างที่จะแม้มีทางส่วนค่าปรับเรื่องของการเลือกปฏิบัติเนาะคือว่าปฏิบัติกับบริษัทคริปโตแบบไม่เป็นธรรมไม่เหมือนกับบริษัทการเงินอื่นอะไรแบบนี้นะเหมือนกับว่าอ่าแบบว่ารักอันนึงไม่ชอบอันนึงอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ครับในส่วนตัวทำเนียบขาวเนี่ยจะมีนะครับรายงานแล้วก็มีกฎออกมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณเลือกปฏิบัติเนี่ยคุณจะต้องเจอกับค่าปรับอะไรแบบนี้นะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันจะเป็นการบังคับครับให้ธนาคารเนี่ยได้มีการอนุมัติแล้วก็นะครับอมองคริปโตให้เหมือนกับมองเงิน fiat อะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติเนาะซึ่งเขาบอกว่าแบบนี้นะครับมันจะเป็นการบีบธนาคารให้ไม่แบบสามารถที่จะหาช่อง หรือไม่สามารถที่จะเลือกปฏิบัติ หรือไม่สามารถที่จะไม่ออกมาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเหมือนกับเงินสมมติเอามีการฝากมีการเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาใหม่เกี่ยวกับพวกเงิน fiat เนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามันทำแบบนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะมีกระแสเงินสดเนี่ยไหลเข้ามา ให้นึกถึงว่านะครับเงินบนโลกใบนี้มูลค่าขนาดไหน Bitcoin อาจจะมีมูลค่าแบบนั้นก็เป็นได้แล้วก็เทียบคู่แบบกันมาอะไรแบบนั้นก็ถือว่านะครับได้มีการออกมาเล่นหลายสำนักข่าวเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำเนียบขาวเขามีคำสั่งออกมานะครับที่จะเลือกอทำการปรับธนาคารที่ปฏิบัติต่อคริปโตแบบว่าเป็นแบบสองมาตรฐานอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้นะครับ ธนาคารเนี่ยจะต้องนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับคริปโตเหมือนกับเงิน fiat อะไรแบบนี้เนาะอันนี้คือแนวโน้มในอนาคตนะที่เราจะได้เห็นนะครับแล้วก็ยังมีข่าวดีมาจากในส่วนตัว ซี เอฟ ที ซี นะที่มีการเปิดตัวโครงการนะครับแบบโครงการแรกโครงการริเริ่มเนาะที่จะนะครับเปิดให้สามารถซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลนะครับบนนะครับกระดานแลกเปลี่ยนนะครับที่จดทะเบียนของรัฐบาลกลางอันนี้คือเข้ามาแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว ซี เอฟ ที ซี เนาะแต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดตอนนี้นะครับเขาเกริ่นออกมาให้เฉยๆอนาคตเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันก็พร้อมแล้วถูกไหมครับกฎหมายที่เขาออกมานะไม่ว่าจะเป็น Genesis Act อะไรพวกนี้ แล้วก็ที่เขาบังคับเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าธนาคารต้องมองคริปโตเหมือนกับเงิน fiat คือมองให้แบบไม่ใช่แบบสองมาตรฐานคือมองในระดับเดียวกันอะไรแบบนี้เนาะที่แบบไม่ไม่ควรเลือกปฏิบัติ แล้วตอนนี้ตัว ซี เอฟ ที ซี ก็เข้ามาเล่นด้วย และแถมยังนะครับมีข่าวต่างๆออกมานะครับที่เป็นแนวโน้มทางบวกก็คือเรารู้อยู่แล้วครับว่าเฟดอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนถูกไหมครับแม้กระทั่ง โกลด์แมนแซค เนี่ยก็มีการคาดการณ์ถึงการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับถึง ยี่สิบห้า basis point แบบ สาม ครั้งติดต่อกันเลยนะครับถ้าเกิดว่ามาแบบนี้โอ้โหถ้าเกิดว่า สาม ครั้งติดต่อกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีกและสิ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นนะครับเชื่อว่าหลายคนคงจะรอสัญญาณของตัวเอาคอยเนาะเพราะว่าอันนี้กราฟก็มาจากคุณเร็กนะครับก็ตอนนี้นะครับมูลค่าตลาดของเอาคอยก็เริ่มมีการก่อตัวขึ้นนะครับในส่วนของตัว Golden Cross แล้วนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถสังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับสภาวะที่มันกำลังก่อตัวเนี่ยเหมือนเหมือนกันกับนะในช่วงก่อนก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือจุดนี้นะครับอ่ะนี่คือจุดที่มันทำการตัดถูกไหมครับจุดนี้นะครับแล้วราคามันก็มีการดีดขึ้นมาอันนี้คือ Altcoin Season เนาะอ่าตอนนี้ครับสัญญาณนั้นก็เกิดขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยกำลังเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันเลย ตอนนี้ Golden Cross เกิดแล้วครับอ่าตอนนี้กำลังขยับขึ้นมาแล้ว ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามาแบบนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง altcoin season นะครับที่เรากำลังเฝ้ารอกันอยู่นะอาทีนี้ครับก็ขอลุ้นให้เขามาได้สักทีนะ เพราะว่าตอนนี้สัญญาณเกิดขึ้นแล้วนะครับ cross ขึ้นแล้วนะครับ ก็รอนะครับว่าสามารถไปได้ไหมหรือว่าจะมีลงมาแล้ว cross อีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาไม่น่าจะได้เนาะเพราะถ้าเกิดว่าลงมาเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นทำให้เราเนี่ยจะต้องเจอกับเหรียญหลายๆตัวที่มีการทิ้ง ซึ่ง Golden Cross รอบนี้ก็คิดว่านะครับน่าที่จะนะคือสูงกว่าเดิมนะครับ altcoin season น่าที่จะแรงกว่าเดิม เพื่อนๆคงสามารถได้เห็นจากตัว Crypto Lover แล้วนะครับว่านี่คือความสูงชันนะครับที่มันสามารถที่จะเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่ามันมาได้ถูกไหมครับอ่านี้คือรอบแรกถูกไหมครับลงมารอบ สอง ลงมานะครับ อันนี้รอบ สาม จะไปแบบนี้หรือเปล่า เนื่องจากว่านะครับเขาเนี่ยได้มีการนะครับทำแบบมุมเฉียงขึ้นแบบนี้เนาะอ่าถ้าเกิดว่ามาแบบนี้ได้เราอาจจะได้เห็นนะครับ season ของ altcoin season เนี่ยแรงๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะนำข่าวดีมาฝากนะครับตลอดนะครับ เราก็มีการผสมปนเปกับข่าวไม่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นข่าวไม่ดีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ผมจะพามาดูสาเหตุว่าทำไมตลาดมันถึงจะแดงนะครับ เพราะว่าอาจจะมาจากความไม่แน่นอนแล้วก็การที่คนได้เห็นเนี่ย BlackRock กำลังเทขาย Ethereum ออกไปนะครับแสนหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดเออเจ็ดสิบห้า ETH นะครับ แล้วก็มี Bitcoin ด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับอืมเพื่อนๆคงสามารถเห็นนะครับว่าอันนี้คือนะครับมีความแดงๆนะครับ แดงๆคือที่เขาขายออกไปนะครับ ก็คือไล่เลียดเลียดเลียดมาเลยนะก็ธรรมดาครับก็มีการซื้อมีการขายทำกำไรนะครับของเขาเนาะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับนะครับนักเทรดหลายๆคนนะครับ ก็ไม่สามารถไปว่าเขาได้หรอกนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่การบริหารจัดการครับ แต่ก็นั่นแหละครับมันทำให้ตลาดมันแดงอะเนาะก็ว่าสักหน่อยนึงเถอะนะ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่นะครับข่าวร้ายเดียวที่เรานำมาฝากขอนำมาอีกสักหนึ่งข่าวร้ายนะครับอันนี้คุณโรเบิร์ตคิโยสกินะครับคนที่เขียนเรื่องพ่อรวยสอนลูกนะก็ออกมาเตือนนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นเป็นเดือนอาถรรพ์เดือนสิงหาอยู่แล้วนะก็เตือนแรงนะครับคำสาปเดือนสิงหาซ้ำรอยราคา Bitcoin อาจจะมีการร่วงดิ่งนะครับไปแตะ เก้าหมื่น อืมอะไรมันจะขนาดนั้นเนาะทีนี้ครับคุณโรเบิร์ตคิโยสกินะครับเขาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลมีเดียนะครับได้มีการเตือนทุกคนนะครับว่าคำต้องสาปนะครับ Bitcoin ในเดือนสิงหาเนี่ยมันอาจที่จะทำให้เราได้เห็นราคาของ Bitcoin เนี่ย เก้าหมื่น ก็ได้เนาะเพราะว่านะครับหลังจากที่ในเดือนสิงหาเกิดขึ้นมานะครับคำสาป Bitcoin ถึงขึ้นบอกว่าเฮ้ยพอถึงสิงหาปุ๊บเนี่ยมันจะมีการแดงๆลงอะไรแบบนี้นะราคาของมันก็ดิ่งลงมานะครับอาจจะถึง เก้าหมื่น ก็เป็นได้นะครับเพราะว่านะครับคำกล่าวอ้างของเขาเนี่ยก็เอามาจากในส่วนตัวสถิตินะครับของ CoinGlass นะครับซึ่งเปิดเผยว่านะครับในทศวรรษที่ผ่านมานะครับเดือนสิงหาเนี่ยมักจะเป็นเดือนที่ Bitcoin เนี่ยทำผลงานได้แย่ที่สุดอันนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับที่เราเคยให้ดู Bitcoin Monthly Return ในช่วง ต้นๆทุกๆสัปดาห์ถูกไหมครับทุกๆวันจันทร์อะไรแบบนี้เนาะเราจะเห็นเขาว่าเดือนสิงหาเป็นอะไรที่แบบแหมค่อนข้างที่จะร้ายแรงถูกไหมครับแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะโอกาสเหมือนกันถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเรารู้ก่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะรอเก็บได้นะซึ่งตอนนี้ผมเองก็รอเก็บเหมือนกันนะซึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันสามารถเป็นไปได้แบบนั้นนะครับก็จะเป็นข่าวดีสำหรับคนที่รอเก็บเนาะแต่อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับที่รอขึ้นก็ได้นะครับอานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาเนาะแต่จำไว้ว่าครับว่าเดือนสิงหามักจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่การันตีว่าจะเป็นแบบนี้เสมอไปทุกครั้งแล้วเราก็มาดูที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณไม่ดีนะครับตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมาแล้ว สามสิบเอ็ด หนึ่ง แล้วก็สี่นะครับมีเม็ดเงินไหลออกไปเนาะโดยวันที่สี่นะครับมีเม็ดเงินไหลออกไปจาก BlackRock นะครับถึง สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนตัว Fidelity สี่สิบ ล้าน มีซื้อเข้ามาหนึ่งเจ้านะครับคือ Bitwise สิบแปดจุดเจ็ด ล้านนะครับ Grayscale ขายออกไป เก้าจุดเก้า ล้าน เลยทำให้นะครับมีเม็ดเงินไหลออกไปที่ สามร้อยสามสิบสองจุดห้า ล้าน ถือว่าซื้อมาคนเดียวนะครับก็เลยไม่เพียงพอที่จะดูดซับแรงขายของตัวอื่นๆได้เนาะค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปต่อกันที่ Ethereum ETF นะครับในวันที่หนึ่งนะครับก็มีเม็ดเงินไหลออกนะครับมาวันที่สี่ ก็ไหลออกเช่นกันนะครับคนที่ไหลออกแรงก็เหมือนกับ Bitcoin เลยคือ BlackRock นะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือเหมือนที่เราให้ดูเมื่อกี้ถูกไหมครับว่ามันมีการเริ่มเทขายออกของ BlackRock เนาะอ่าแล้วก็มี Bitwise นะครับ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็มี Grayscale นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบแปด นะครับล้านดอลลาร์เนาะโดยรวมแล้วนะครับมีเม็ดเงินไหลออกไปทั้งสิ้นในวันที่สี่เนี่ย สี่ร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะจะเข้าสู่อาถรรพ์เดือนสิงหาหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสในช่วงวิกฤตนะสำหรับคนที่ต้องการเก็บนะครับก็ค่อยๆดูกราฟค่อยๆดูข่าวสารประกอบการตัดสินใจไปนะครับอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อใครเชื่อตัวเองแล้วก็ใช้เงินเย็นจะดีที่สุดนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ